วันนี้จินจะพามาทำไข่ตุ๋นกระทะนะคะโรยหน้าด้วยน้ำพริกน้ำย้อยแซ่บๆ ไปลุยกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ซอยผักชีเลยจ้า ผักชีนะคะ ซอยละเอียด พริกจินดาค่ะ 1 เม็ดพอ ผ่าเอาไส้ในเขาออกนะคะ ขั้นตอนนี้ระวังนิ้วมือกันด้วยนะ ค่อยๆทำนะคะ เอาเม็ดข้างในเขาออกจะได้ไม่เผ็ดนะ เพราะว่าเราจะซอยเอาไปโรยข้างหน้าไข่ตุ๋นนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นไส้กรอกไก่หนังกรอบนะคะ ใช้ประมาณ 2 อันก็พอแล้ว หั่นเป็นแว่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในไข่ตุ๋นของเราด้วย แล้วก็เอาไปโรยหน้าด้วยนะ วันนี้เราจะใช้ 3 ฟองนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ 1 ช้อนชา ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ ตีให้เข้ากันค่ะ ใส่ไส้กรอกเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ คนๆเขาสักหน่อย จากนั้นตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำลงไป
ตามด้วยไข่นะคะ เทลงไปได้เลย
ตามจริงแล้วต้องคนเลยทันทีนะคะ แล้วใช้ไฟกลางนะ แต่ในคลิปก็คือรีบค่ะ เลยใช้ไฟค่อนข้างที่จะแรง มันเลยจับตัวเป็นก้อนค่อนข้างไว
ใช้เวลาตุ๋นประมาณ 7 นาทีก็พอค่ะ
ปิดฝารอจ้า เช็คดู โอเค ด้านหน้าสุกแล้ว โรยไส้กรอกของแต่งหน้าของเรานะคะ โรยพริกด้วยเพิ่มสีสัน ตามด้วยผักชีนะคะ ว้าว น่ากินไหมล่ะ ขออบอีกสักหน่อยนะคะ เรียบร้อย เทใส่จานเลย ไง นุ่มๆ น่าทานไหมคะทุกคน
ว้าว ขอโรยหน้าด้วยน้ำพริกน้ำย้อยสัก 1 ช้อนนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ไข่ตุ๋นกระทะทรงเครื่อง อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ